อันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์ eservice.doe.go.th ค่ะ พิมพ์เข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าต่างของเว็บไซต์กรมการจัดหางาน ให้คลิกที่ปิดหน้าต่าง จากนั้นก็จะมีเมนูสำหรับบุคคลทั่วไป นิติบุคคล เจ้าหน้าที่หน่วยงานอื่นนะคะ ในตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆคลิกตรงเข้าสู่ระบบสำหรับบุคคลทั่วไปค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆทำการลงทะเบียน สังเกตดูจะเป็นวงกลมสีแดง คลิกเข้าไป ในหน้านี้นะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาสุดเลยค่ะ เมื่อเลื่อนลงมาสุดแล้วก็จะเจอข้าพเจ้าได้อ่านแล้วก็ยินยอม ตรงนี้เนี่ยให้ติ๊กถูกแล้วก็กดคำว่ายินยอม จากนั้นเนี่ยก็ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกตรงเลือกรูปแบบการพิสูจน์ตัวตน เครื่องหมายถูกสีเขียว จากนั้นกดยืนยันค่ะ ในหน้านี้นะคะให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลส่วนตัว เมื่อกรอกเสร็จแล้วเราก็ใส่เลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน จากนั้นระบบจะให้เรากรอกชื่อผู้ใช้ค่ะ ต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือไม่ก็ตัวเลขอย่างน้อย 4 ตัวอักษรนะคะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะต้องใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อยืนยันตัวตนแล้วก็กดขอรหัส OTP เมื่อได้รหัสแล้วก็ให้เพื่อนๆกรอกรหัสลงไป แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นระบบก็จะขึ้นมาให้ตรวจสอบข้อมูลของเราค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างสุด ก็ให้เพื่อนๆกดคำว่ายืนยันข้อมูล ผลการลงทะเบียน ท่านได้ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปค่ะ ก็ให้คลิกที่ยินยอมใช้ข้อมูลชุดนี้เพื่อเข้าใช้งานนะคะ จากนั้นนะคะให้เราคลิกเลือกที่เมนูขึ้นทะเบียนและรายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงาน กดเลือกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเลือกเข้ามาแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆกดตรงแถบสีน้ำเงินค่ะ เพราะว่าเราทำการลงทะเบียนที่บ้าน จากนั้นนะคะให้เราเลื่อนเข้าไปข้างบนนะคะ จะมีขีด 3 ขีด ซ้ายมือด้านบนสุด ให้เรากด 1 ครั้ง เมื่อเรากดแล้วนะคะ ก็จะเจอเมนูขึ้นมา ให้เรากดเลือกขึ้นทะเบียนว่างงานค่ะ จากนั้นนะคะ จะปรากฏชื่อนามสกุลของเราที่เราได้ทำการลงทะเบียน แล้วก็ให้เราไปเลือกขึ้นทะเบียนว่างงานสีน้ำเงิน เมื่อเลือกแล้วนะคะ มันจะมี 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ให้กรอกประวัติส่วนตัวของเรา แล้วก็กรอกชื่อสถานประกอบการ กรณีที่เราลาออกจากงานนะคะ ลาออกเพราะถูกเลิกจ้างหรือลาออก จากนั้นให้กรอกว่าเราลาออกไปทำอะไร เมื่อเพื่อนๆกรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีให้เลือกว่าเราจะรับเงินผ่านธนาคารหรือพร้อมเพย์ เมื่อเลือกแล้วนะคะ ก็จะมีให้กรอกข้อมูลของสถานประกอบการ จำเป็นจะต้องกรอกในทุกส่วนนะคะ จากนั้นระบบก็จะให้เรายืนยันนะคะ ว่าบัญชีที่ผูกกับพร้อมเพย์นี้ถูกต้องหรือไม่ พอกดยืนยันแล้วก็จะขึ้นงานที่เกี่ยวข้องกับเรา อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ากรมการจัดหางานเนี่ยอยากให้เรามีงานทำ เพราะว่าเราลาออกจากงานเนาะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกไปเลยค่ะว่าเราสนใจสมัครงานที่ไหน พอมาถึงขั้นตอนที่2นะคะ ก็เลือกงานที่เราสนใจไปได้เลยค่ะ ดอกจันสีแดงหมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องกรอกให้ครบถ้วน จากนั้นเนี่ยก็จะมาสู่ขั้นตอนที่3นะคะ เพราะว่าเราเลือกเป็นอาชีพอิสระเนาะ เราก็ กดเลือกไปว่าเราอยากทำอาชีพอิสระเกี่ยวกับอะไร แล้วก็กด ตกลงสีเขียวค่ะ
จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆกดโอเคค่ะ
จะขึ้นหน้านี้ให้เพื่อนๆกดเลือกขีด3ขีดด้านบน เมื่อเลือก1ครั้งแล้วก็จะขึ้นเมนูให้เพื่อนๆนะคะ เลือกที่ข้อมูลขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน ก็จะโชว์หน้านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าโชว์หน้านี้เป็นอันว่าเพื่อนๆได้ทำการขึ้นทะเบียนว่างงานขอรับเงินชดเชย เพื่อนๆก็สามารถตรวจสอบสถานะการจ่ายเงินได้ว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ สำหรับการรายงานตัวนะคะ แนะนำเพื่อนๆรายงานตัวตรงตามวันที่ตารางที่สำนักงานประกันสังคมได้แจ้งไว้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ